ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถอยทัพ เฉินผิงพุ่งเข้าไปในฝูงทหารนับร้อย ในบรรดานักรบหนึ่งร้อยคนนี้มีมากกว่า สามสิบ คนที่อยู่ในอาณาจักรแห่งอมตะที่กระจัดกระจาย และที่เหลือล้วนอยู่เหนือระดับที่ แปด ของอาณาจักรแห่งอมตะที่ผ่านการเปลี่ยนแปลง ฉันต้องบอกว่าทหารในเรือนจำลอยฟ้าของเมืองเฟยหูนั้นแข็งแกร่งมาก เมื่อคนเหล่านี้ร่วมมือกันแรงกดดันของเฉินผิงก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทันที หากสู้เพียงลำพังเฉินผิงก็สามารถฆ่าใครก็ได้ภายในไม่กี่วินาที แต่เมื่อมีทหารนับร้อยมาร่วมกองกำลัง เฉินผิงก็ไร้ทางสู้จริงๆ มิฉะนั้นเขาคงไม่ต้องพาเฟิงเซียนและคนอื่นๆไปด้วย ในเมืองนี้มีทหารจำนวนนับหมื่นนาย แม้ว่าเฉินผิงเพียงแค่ยืนนิ่งและปล่อยให้เขาฆ่าพวกเขา เขาก็อาจจะหมดแรงจนตายได้ เมื่อทั้งสองฝ่ายสัมผัสกันร่างของเฉินผิงก็ระเบิดออกไปด้านหลัง ขณะเดียวกันหอกยาวก็บินตรงเข้าหาเฉินผิง เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงก็ฟันดาบฆ่ามังกรในมือไปข้างหน้า บูม หอกเหล่านั้นถูกทำลายทันทีด้วยพลังดาบ ขณะเดียวกันเฉินผิงกำมือซ้ายแน่นและต่อยออกไป หมัดแสงศักดิ์สิทธิ์ บูม ทันใดนั้นลมกระโชกแรงมหาศาลก็พุ่งออกมาจากหมัดของเฉินผิง และทหารที่อยู่ด้านหน้าก็ถูกหมัดนั้นเข้าโจมตีโดยตรง เกราะบนร่างกายของพวกเขาแตกหักทีละชิ้น และทหารที่อยู่ข้างหน้าก็อาเจียนเป็นเลือดทีละคน อวัยวะภายในของพวกเขาถูกทำลายด้วยหมัด และพวกเขาก็ตายหมด แต่ไม่นานทหารที่อยู่ด้านหลังเขาก็มาพร้อมปืนในมือและแทงร่างของเฉินผิงด้วยหอกของพวกเขา ร่างทองคำที่ไม่อาจทำลายได้ ร่างของเฉินผิงระเบิดแสงสีทองจากนั้นร่างสีทองที่ทำลายไม่ได้ก็ปกคลุมร่างของเขาไปทั้งตัว แสงสีทองอันพร่างพรายสร้างความตกใจให้แก่เหล่าทหาร หอกยาวแทงทะลุร่างของเฉินผิงแต่มันไม่สามารถทำลายร่างสีทองอันแข็งแกร่งของเขาได้ แม้ว่าร่างกายสีทองที่ทำลายไม่ได้จะแตกหัก แต่ร่างกายของเฉินผิงกลับแข็งแกร่งมาก ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะได้รับบาดเจ็บ เฉินผิงทนต่อการแทงด้วยหอกหลายเล่ม และฟันดาบสังหารมังกรในมือของเขา ทำให้เกิดแสงดาบวาบออกมา พับพับพับ ด้วยดาบเล่มนี้ศีรษะของทหารที่แทงเฉินผิงถูกตัดออกโดยตรง และเลือดก็พุ่งออกมาเหมือนน้ำพุ อย่างไรก็ตามทหารเหล่านี้ไม่หวั่นไหวและยังคงโจมตีเฉินผิงต่อไป เฉินปิงไม่ถอยอีกต่อไปดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาที่จะฆ่า เขาถือดาบฆ่ามังกรในมือและเก็บเกี่ยวชีวิตของทหารเหล่านั้น ตอนนี้เฉินผิงมีความคิดเดียวในใจของเขา นั่นก็คือการฆ่า เฟิงเซียนและไปยี่อยู่ทั้งสองฝั่งของเฉินผิง คอยปกป้องปีกของเฉินผิงขณะเดียวกันก็โจมตีทหารเหล่านั้นด้วย ทั้งสามคนร่วมมือกันและโจมตีกันไปมา ยิ่งเฉินผิงและเพื่อนทั้งสองฆ่าไปมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น และทหารก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นตามไปด้วยเมื่อการต่อสู้ดำเนินไป ขณะนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ตกอยู่ในภาวะสังหารโหด การที่เฉินผิงต้องรับมือกับทหารนับร้อยนายเพียงลำพังเป็นเรื่องยากเล็กน้อย แต่เมื่อมีเฟิงเซียนและไปยี่อยู่เคียงข้าง เฉินผิงก็รู้สึกผ่อนคลายลงมาก ชายทั้งสามคนสังหารทหารไปเกือบครึ่งอย่างรวดเร็ว ยิ่งการสู้รบดำเนินไปมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งกล้าหาญมากขึ้นเท่านั้น ในขณะที่ทหารก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้น อย่านั่งอยู่เฉยๆนับไปปล่อยคนของคุณไปเถอะ ในขณะที่ต่อสู้เฉินผิงมองไปที่ไอชาที่กำลังซ่อนตัวอยู่และตะโกน เมื่อได้ยินเช่นนี้ไอชาบอกหนิวเบนไม่ให้วิ่งไปวิ่งมา จากนั้นเธอก็รีบวิ่งเข้าไปในคุกและเริ่มช่วยเหลือคนของเธอ กัปตันกองกำลังรบเห็นสถานการณ์เช่นนี้และรู้ว่าถ้ายังเสียเวลาต่อไป ทุกคนจะต้องตายที่นี่แน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักโทษมนุษย์ได้รับการปล่อยตัว พวกเขาจะไม่มีทางออกไปได้อีก ถอยออกไปถอยออกจากคุก กัปตันจ้านปิ่งตะโกนเสียงดัง เขาไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเฉินผิงและคนอื่นๆต่อไปตราบใดที่เขาแหกคุกและออกมาข้างนอก ก็ยังมีทหารนับหมื่นอยู่ในเมืองด้านนอก เป็นไปไม่ได้ที่เฉินผิงและลูกน้องของเขาจะหลบหนีจากเมืองนี้ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสู้จนตายกับเฉินผิง กัปตันกองกำลังรบหันหลังกลับและวิ่งพร้อมกับทหารที่เหลืออยู่ เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงและเฟิงเซียนก็กระโดดขึ้นและไล่ตามทหารที่กำลังหลบหนี เฉินผิงไม่ยอมปล่อยให้คนพวกนี้หลบหนี การฆ่าคนเพื่อชีวิตการจ่ายหนี้ พวกนี้สังหารผู้คนไปมากมายแล้วเราจะปล่อยให้พวกเขาหนีรอดไปได้ง่ายๆได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าเฉินผิงและลูกน้องของเขาจับแน่น กัปตันกองรบก็ขมวดคิ้วและพูดว่า รีบออกไปจากคุกแห่งนี้เถอะ บทที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ฉลาดเกินไป เมื่อพูดจบทหารที่เหลือทั้งหมดก็รีบวิ่งออกจากคุก เฉินผิงและอีกสามคนยังคงกัดศัตรูต่อไป และทหารก็ตายทุกนาที เฉินผิงมีความเร็วมากและดาบฆ่ามังกรในมือของเขาก็เร็วกว่าด้วย ลำแสงดาบพุ่งตามเหมือนเงาสังหารทหารที่กำลังหลบหนีอยู่อย่างต่อเนื่อง เมื่อเห็นว่าทหารรีบวิ่งไปที่ประตูคุก ตราบใดที่พวกเขารีบวิ่งออกจากคุก พวกเขาก็แจ้งทหารในเมืองได้อย่างรวดเร็ว เมื่อถึงเวลานั้นเราจะล้อมคุกนี้ให้แน่นหนาเฉินผิงกับลูกน้องของเขาจะไม่มีโอกาสออกไปได้อีก ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ เฉินผิงบีบปลายนิ้วของเขาและรูปแบบการก่อตัวก็ปรากฏขึ้นอย่างเลือนลางในอากาศ จากนั้นก็ปรากฏขึ้นในทันใด ในช่วงเวลาถัดไปจู่ๆก็มีการจัดรูปแบบปรากฏขึ้นที่ทางเข้าคุกแห่งท้องฟ้า เมื่อทหารบุกเข้าไปก็ถูกกองกำลังหนึ่งผลักกระเด็นออกไปทันที เมื่อเห็นเช่นนี้สีหน้าของทหารก็เปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียดอย่างมาก พวกเจ้าทำลายการจัดรูปแบบด้วยกำลัง และพวกเจ้าที่เหลือจะต้องสู้กับข้า กัปตันจ้านปิ่งยังคงจัดเตรียมการอยู่ในเวลานี้ เขาสั่งให้ลูกน้องของเขาทำลายการจัดรูปแบบโดยใช้กำลัง แล้วจึงนำผู้คนมาหยุดเฉินผิงและคนอื่นๆ เพียงแค่อดทนไว้จอนกว่าการก่อตัวจะถูกทำลาย ทหารหลายนายเริ่มทำลายการจัดรูปแบบโดยใช้กำลัง และกัปตันกองทหารพร้อมกับทหารที่เหลืออยู่หันกลับมาและมองไปที่เฉินผิงและอีกสองคนอย่างเย็นชา ทำไมเจ้าถึงต้องการฆ่าพวกเราทั้งหมด ถึงเจ้าจะฆ่าพวกเราทั้งหมดก็ตาม ยังมีทหารจำนวนนับไม่ถ้วนในเมืองนอกคุก และเจ้าก็จะไม่สามารถหลบหนีได้ กัปตันจ้านปิงซักถามเฉินปิง ตอนที่คุณฆ่ามนุษย์พวกนั้นคุณเคยคิดบ้างไหมว่าทำไมคุณถึงต้องการฆ่าพวกเขาทั้งหมด เฉินผิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา เมื่อเฉินผิงพูดจบเขาก็หายตัวไปทันทีและดาบฆ่ามังกรในมือของเขาก็ฟันเข้าหากัปตันทีมต่อสู้ กัปตันหมู่รบมีสีหน้าดุร้ายและตะโกนว่า มาต่อสู้กันเถอะ สามร่างพุ่งเข้าใส่กองทหารอีกแล้ว หลังจากจุดธูปเพียงก้านเดียวเสียงการต่อสู้ก็หยุดลง เฟิงเซียนและไปยี่นั่งหายใจหอบอยู่บนพื้น ทั้งสองคนเหนื่อยกันมากจริงๆ เฉินผิงก็ใช้พลังงานไปมากเช่นกัน แต่เขายังสามารถต้านทานได้ เขาถูกพบเห็นกำลังค้นศพทหารตราบใดที่พวกเขาพบถุงเก็บของหรือสิ่งของที่มีประโยชน์ เฉินผิงก็จะเอาพวกมันไป ทหารมากกว่าร้อยนายถูกสังหารโดยเฉินผิงและลูกน้องของเขา มีทหารเพียงร้อยกว่านายเท่านั้น แต่เฉินผิงและลูกน้องของเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากในการสังหารพวกเขา หากมีทหารนับหมื่นนายเฉินผิงคงไม่กล้าแม้แต่จะคิดเรื่องนั้น โชคดีที่แก๊สฟลายได้นำทหารจากไรโนซิตี้เข้าโจมตีเมืองเสือบินเรียบร้อยแล้ว ฉันเชื่อว่าทหารส่วนใหญ่จะถูกเจียจงส่งตัวไปต่อต้านการโจมตีของไรโนซิตี้ ขณะนั้นเองไอชาก็ปรากฏตัวขึ้นและด้านหลังเธอนั้นมีพระสงฆ์มนุษย์นับพันอยู่ ดูเหมือนว่าพระภิกษุมนุษย์ทั้งหมดเหล่านี้อยู่ในช่วงรุ่งเรือง และผู้เฒ่าผู้แก่ที่อ่อนแอผู้หญิงและเด็กควรจะถูกฆ่าทิ้ง ชายหนุ่มที่เหลือสามารถนำมาใช้เป็นทาสได้ ไออิชะจ้องมองไปยังทหารที่ตายไปแล้วและพูดด้วยความไม่เชื่อ พวกคุณฆ่าทหารทั้งหมดเหล่านี้เหรอ เฉินผิงพยักหน้า ฆ่าพวกมันทั้งหมด อมตะที่บ้าคลั่งเหลือบมองผู้ฝึกฝนมนุษย์และกรนเสียงดังอย่างเย็นชา ผู้ฝึกฝนมนุษย์นับพันถูกสังหารโดยทหารมากกว่าร้อยนาย แต่ไม่มีใครต่อต้านมันน่าเศร้าๆจริงๆ เจ้ารู้ไหมว่าทำไมพระมนุษย์อย่างเจ้าถึงอ่อนแอที่สุดและมีโอกาสถูกกลั่นแกล้งมากที่สุด เพราะพวกคุณทุกคนคิดถึงแต่ตัวเอง และไม่มีใครยอมลุกขึ้นยืนจึงมีคนมากมายที่ถูกทหารสังหารไปกว่าร้อยคน แม้ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดาและไม่สามารถเอาชนะทหารเหล่านั้นได้ แต่คุณก็ยังต้องขยี้พวกเขาให้สะอิดสะเอียนเพื่อทำให้พวกเขารังเกียจ น่าเสียดายที่มนุษย์ฉลาดเกินไป ความฉลาดของพวกเจ้ากลับกลายเป็นผลเสีย ถ้อยคำของอมตะบ้าเปรียบเสมือนเข็มเหล็กที่เจาะลึกเข้าไปในหัวใจของผู้ฝึกฝนมนุษย์เหล่านี้ พวกเขาต่างก็ชาไปหมดและไม่มีใครคิดจะต่อต้านเลย ท้ายที่สุดแล้วในคุกของเผ่าสัตว์ร้ายนั้นการต่อต้านหมายถึงความตายบางที ถ้าอดทนก็ยังมีลุ้นว่าจะรอดไหม ความคิดแบบนี้เองที่ทำให้ทหารกว่าร้อยนายสามารถสังหารพระสงฆ์มนุษย์ได้มากมาย บทที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สิ่งไร้กระดูกสันหลัง ไอชาเองก็รู้สึกละอายใจกับสิ่งที่ผู้เป็นอมตะบ้าคลั่งพูด และกระซิบกับเฉินผิงว่า เราควรทำอย่างไรต่อไปฉันคิดว่าคงจะมีทหารจำนวนมากรอเราอยู่หลังจากที่เราออกจากคุกแห่งนี้ ตอนนี้คงไม่มีทหารอยู่ข้างนอกมากนัก เราจะกักพวกเขาเอาไว้เมื่อถึงเวลา คุณสามารถพาคนของคุณออกไปได้แล้ว เฉินผิงพูดกับไอชา เราสามารถทำสิ่งนี้ร่วมกันได้พลังอยู่ที่จำนวนคน ไออิชากล่าวว่า เฉินผิงส่ายหัว คุณจะทำให้เราช้าลงเท่านั้นคุณไม่มีประโยชน์อะไรเลย ในความเป็นจริงเฉินผิงก็รู้สึกผิดหวังมากเช่นกันเมื่อเขาเห็นพระมนุษย์เหล่านี้ คอนมีเยอะมากอายุเท่านี้ล้วนแต่มีความหลงไหลแต่กลับชาไปหมด เฉินผิงยังคงโกรธจัดเมื่อเขาเห็นคนชราที่ตาย คนอ่อนแอผู้หญิงและเด็กๆ แต่คนพวกนี้จะเพิกเฉยได้อย่างไร พวกเขาคือผู้คนของพวกเขาเป็นครอบครัวของพวกเขา ขอบคุณหากเราสามารถหลบหนีได้ฉันจะปฏิบัติต่อคุณอย่างดีแน่นอน หากคุณมาที่ทวีปชางซวนสักวันหนึ่ง ไออิชากล่าวว่า ไว้คุยเรื่องนี้กันทีหลังนะ เฉินผิงถอดการจัดรูปแบบที่ทางเข้าคุกแล้วเดินออกไปจากคุก หนิวเบนเดินตามเฉินผิงด้วยความชื่นชมบนใบหน้าของเขาโดยไม่ละทิ้งเขาไปเลย ตามที่เฉินผิงคาดไว้เห็นได้ชัดว่ามีทหารในเมืองน้อยลง และสามารถเห็นร่างต่างๆกำลังรีบเร่งไปที่ชายแดนระหว่างเมืองเฟยหูและเมืองไรโน ไม่นานหลังจากเฉินผิงและลูกน้องของเขาเดินออกจากคุกสวรรค์ พวกเขาก็พบกับทหารนับสิบนายที่กำลังเดินลาดตระเวนด้วยความกังวลพร้อมอาวุธในมือ แต่เมื่อพวกเขาเห็นเฉินผิงและคนของเขา พวกเขาก็ตกตะลึงไปชั่วขณะหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายต่างเงียบงัน ทหารประมาณสิบนายสั่นเล็กน้อยเมื่อเห็นกลุ่มมนุษย์ผู้ฝึกฝนสีดำอยู่ด้านหลังเฉินผิง มีอะไรพบเห็นที่นี่บ้างไหม ไม่มีอะไร ออกไปลาดตระเวนตามถนนอื่นกันเถอะ ทหารเหล่านี้พูดคุยกับตัวเองเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นเฉินผิงและคนอื่นๆจากนั้นก็หันหลังแล้วจากไป เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงก็พูดไม่ออก นี่มันหมายความว่ายังไงทหารพวกนั้นตาบอดเหรอ อมตะที่บ้าคลั่งเอ่ยถามด้วยความสับสน พวกเขาไม่ได้ตาบอดพวกเขาแค่กลัว เฉินผิงยิ้มเล็กน้อยจากนั้นมองไปที่ไอชาและพูดว่า ไปเถอะตราบใดที่พวกคุณเป็นหนึ่งเดียวกัน การออกจากเมืองนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหา ไม่มีใครหยุดคุณได้ ส่วนวิธีเดินทางกลับทวีปชางซวนนั้นขึ้นอยู่กับโชคของตัวท่านเอง ข้าทำอะไรไม่ได้แล้วข้าจะออกเดินทางแล้ว เจอกันใหม่นะ ไอชาพยักหน้าจากนั้นหันหลังแล้วจากไปพร้อมกับพระภิกษุมนุษย์นับพันคน เมื่อร่างแล้วร่างเล่าพุ่งขึ้นไปในอากาศ ก็มีกลุ่มคนจำนวนมากบินออกไปจากเมือง ตามที่คาดไว้ไม่มีทหารคนใดลุกขึ้นมาหยุดพวกเขา คาดว่าทหารที่เหลืออยู่ในเมืองคงมีไม่มาก ไปด้วยสิ เฉินผิงกล่าว แต่ในขณะที่เฉินผิงและลูกน้องของเขากำลังจะจากไป ทหารกว่าสิบนายก็หันกลับมาทันที เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงก็หัวเราะไม่ได้และพูดว่า คุณไม่รู้เหรอทำไมคุณถึงกลับมา หยุดพูดไร้สาระได้แล้วคุณเป็นใคร ทหารคนหนึ่งถามเฉินผิง คุณเห็นไหมว่าพวกเราเหลือกันแค่ไม่กี่คน แล้วคุณรู้สึกเหมือนต้องทำแบบนี้อีกแล้ว จึงกลับมา เฉินผิงไม่ตอบเขาแต่กลับถาม พึมแล้วไงละมอบชีวิตของคุณให้ฉัน ทหารโบกอาวุธของเขาและโจมตีเฉินผิง ดวงตาของเฉินผิงเต็มไปด้วยความดูถูก และเขาโบกมือ พับ ทหารถูกทุบตีจนบาดเจ็บด้วยฝ่ามือของเฉินผิง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับนักรบคนนี้ เฉินผิงขี้เกียจเกินกว่าจะใช้ดาบสังหารมังกรด้วยซ้ำ เมื่อทหารคนอื่นๆเห็นเช่นนี้พวกเขาก็ตกตะลึงใบหน้าของพวกเขาดูน่าเกลียดมาก จากนั้นพวกเขาก็หันหลังแล้ววิ่งหนีไป เจ้าคนขี้ขลาดอย่างแก เฉินผิงผงาถอยอย่างเย็นชา จากนั้นก็ฆ่าเขาด้วยหมัด หมัดนี้กระแทกทหารทั้ง สิบสองนายกระเด็นออกไปทันทีและร่างของพวกเขาก็ระเบิดขึ้นกลางอากาศ เมื่อเทียบกับทหารในคุกสวรรค์ทหารเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าอ่อนแอกว่ามาก และแม้แต่ความกล้าหาญของพวกเขายังแตกต่างกันมาก